J R, Sean Kingston. Yo.
ลักษณะของผู้นำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ หนึ่ง มีความรู้ด้านจิตวิทยา กลุ่มสัมพันธ์ และเทคนิคการละลายพฤติกรรม สอง รู้จักวางแผนและการเตรียมการเพื่อการดำเนินกิจกรรม สาม เป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ปรับตัวเก่ง เข้ากับบุคคลอื่นได้ดี สี่ มีไหวพริบ มีความเชื่อมั่นในตนเอง และมีความกระตือรือร้น ห้า เป็นคนยุติธรรม จริงใจ และเป็นกลาง หก ใจกว้าง มีเหตุผลและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เจ็ด สามารถอธิบายและชี้แจงกิจกรรมได้อย่างชัดเจน แปด ใช้คำพูดและภาษาได้อย่างเหมาะสม เก้า ให้ความช่วยเหลือแนะนำและสังเกตพฤติกรรมทางกลุ่ม โดยประสานงานให้กลุ่มดำเนินกิจกรรมไปได้ด้วยดี